สวัสดีฮะอยู่กันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะน่าตื่นเต้นทูเคิลเปิดใจหลังเชลซีทะลุชิง เอฟ เอ คัพกับลิเวอร์พูลโทมัสทูเคิลกุนซือทีมเชลซีเปิดปากเผยว่าเกมชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลในถ้วย เอฟ เอ คัพนับเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นหลังพาสิงห์บลูผ่านเข้ารอบพบกับอริเก่าในอีกรายการได้สำเร็จจากการสยบคริสตัลพาเลซที่สองประตูต่อศูนย์ในรอบตัดเชือก เอฟ เอ คัพที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับเชลซีเพิ่งเสียท่าให้กับลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับด้วยการดวลลูกจุดโทษแบบมาราธอนแต่พวกเขามีโอกาสหยุดความฝันการคว้าสี่รายการในซีซั่นนี้ของหงส์แดงได้หลังพิชิตพาเลซทีมร่วมเมืองได้ตามคาดผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้อีกรายการมันไม่ใช่เกมที่ง่ายเพราะเราต้องเล่นสามเกมในสามรายการมันเป็นความท้าทายในแง่ของพละกำลังผมคิดว่าเราเป็นทีมที่ลงเล่นในยุโรปด้วยจำนวนนาทีที่มากที่สุดมันเป็นความท้าทายในแง่ของจิตใจเช่นกันทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังสร้างผลงานสุดยอดกำชัยได้ทั้ง สิบเอ็ด ครั้งของการคุมทีมลงเล่นฟุตบอลถ้วยรอบตัดเชือก สิบเอ็ด ครั้งผมคิดว่าเราคุมสถานการณ์ของเกมได้และเล่นอย่างเอาจริงเอาจังเราระวังเกมโต้กลับมันเป็นเกมที่ยากคู่แข่งของเราเปลี่ยนระบบสองหนคุณไม่อาจเสียสมาธิได้เลยแม้แต่นาทีเดียวรูเบน ลอฟตัสชีคแข็งแกร่งมากในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและเรอัลมาดริดเขาสมควรได้เล่นเป็นตัวจริงแต่เราเล่นในระบบ Back Four เรารู้ว่ารูเบนจะมีผลกระทบต่อการลุกจากม้านั่งตัวสำรองผมมีความสุขมากเขามีความสามารถและมีอนาคตที่ยาวไกลเขาแสดงความสามารถให้ทุกคนได้เห็นในสนามแล้วสำหรับเขามันเป็นการก้าวเดินอีกก้าวที่เพิ่มความมั่นใจให้กับเขาเองต่อการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลในนัดชิง เอฟ เอ คัพกุนซือเลือดดอยเอ่ยว่าผมแฮปปี้ที่มีส่วนร่วมอีกหนผมไม่อาจตื่นเต้นและภูมิใจได้มากกว่านี้เพราะมันเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่เราจะเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี เอาละฮะไว้รอรุ้นกันชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง S เล่าบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ